ทีมกู้ภัยแผ่นดินไหว
นิชาวันนี้นะคะสาวกการกินทุเรียนเราจะมานำเสนอการกินทุ
เขามีหน้าที่หาสัตว์ที่หายไป เมื่อเช้านี้เขาเกิดอุบัติเหตุขีณะออกไปมอบอุปกรณ์ฉุกเฉิน
เร ยนโหนิชากินแล้ว
เขาต้องการความช่วยเหลือ
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟ อ่าจากศรีสะเกษนะคะโอ้โหภูเขาไฟจริงๆเนื้อแน่นๆอ๋อเราจะมา กินนะคะกินหอม นิชาไม่ลอยเหรอโหโหโหอันนี้ทานจะหิวมาก นี่ครับ เนื้อนุ่มๆ คนกินคนซื้อฝากบอกว่ามันแพงนะคะ เขาบอกซื้อมาได้ยังโลนึง โลละห้าร้อยกว่าบาท เนื้อนุ่ม ชื่นใจ ทุเรียนอะไรนะทุเรียนภูเขาไฟ ดมเหม็นะโอเคดูการ์ตูนแล้วค่ะ อร่อยมากฟินฟินฟิน